เมืองเกงจิ๋ว
Victorious over Lu Bu, the acclaim of Sun Jian resounded throughout the land.
การได้ รับชัยชนะเหนือลิปโป้ทำให้เสียง
But the governors were not pleased that he possessed a seal,
โห่ร้องของซุนเกี๋ยน ดังไปทั่วแผ่นดินแต่หัวเมืองต่างๆต่าง
and they became even more cautious of his actions.
ก็ไม่พอใจที่เขาได้ตา ประทับ
Among them, the self-proclaimed descendant of the Han, Liu Bei,
ของแผ่นดินไปและ ทำให้หัวเมืองต่างๆระมัดระวังการกระทำของ
regarded Sun Jian as a traitor and marched his forces against him.
เขา ในหมู่ หัวเมืองต่างๆนั่น เล่าปี ซึ่งเป็นทายาทของฮั่นที่ประกาศตัว ได้ต่อว่าซุนเกี๋ยนเป็นผู้ทรยศ
Sun Jian was unable to avoid the misunderstandings and charges leveled against him
ซุนเกี๋ยนไม่อาจหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด
after dangling the seal as bait.
และถูกตั้งข้อหา
This full well,
หลังจากที่ เขาใช้ตาประทับ
he began a glorious march to cross swords against Liu Bei.
เป็นเหยื่อล่อ หมายถึง part ที่แล้วสินะ
These loyal servants of the Han clashed in Jing province.
เมื่อรู้ถึงสิ่งนี้เ ขาจึงเคลื่อนทัพไปปราบเล่าปี ผู้รับใช้ฮั่นที่เกงจิ๋ว สวัสดีขอรับท่านจอมยุทธทั้งหลายมา ลุยกันต่อ
Liu Bei! Who does he think he is?
เจ้าเล่า ปี มันคิดว่ามันเป็น ใคร
Calls us traitors, us of all people!
เรียกเราว่าผู้ทรยศ
There's nothing that can be done.
พวกเราทุกคนเลย ไม่มีอะไร มาหยุดยั้งได้
We hold the Imperial Seal and won't give it back.
เราถือตา ประทับนี่ และเราจะไม่คืน มัน
What do you expect they'll say?
ท่านคิด ว่าพวกมันพูดว่าอะไร
As far as they know, we're betraying the Emperor.
เท่าที่พวกมันรู้
But still,
คือเราทรยศต่อองค์ จักรพรรดิ
Father has done everything for the Emperor
แต่ก็
to remove those who sow discord.
ท่านพ่อทำทุกอย่างเพื่อองค์จักรพรรดิ แล้วก็กำจัดไอ้พวกที่มัน
It is not a concern.
ขวางทาง
I have been prepared for that.
ไม่ต้องกังวลไป ข้าเตรียมรับมือไว้แล้ว ให้พวกมัน เรียกข้าว่าคน
I do not mind at all.
ทรยศ ข้าไม่ สน
I can't concern myself about it anymore.
ข้าจะกังวลเรื่องนี้ไม่ได้
Let history show
ให้ประวัติศาสตร์ได้ เห็น
we were all
ว่าเราคือผู้ภักดี
Liu Bei,
เจ้าเล่าปีเตรียม
prepare
ตัวให้พร้อมซะ
for I will soon be there.
ที่เมืองเกงจิ๋วอะ เพราะข้ากำลังจะไปที่นั่น มา เลือกม้าเทพก่อนเลยม้าคิง นี่ตัวนี้เลยฮ่า แล้วก็ภารกิจ กำจัดศัตรู500 คนภายใน10 นาทีกำจัดกวนอูเตียวหุยภายใน10 นาที และห้ามฝ่ายเราตายแม้แต่คนเดียว โอ้โหเล่นไปหลายรอบแล้วด่านนี้แม่งโคตรยากเลย เอ้ย เล่นฝ่ายซุนเกียนนะเฉพาะฝ่ายซุนเกียนนะโอ้โหเล่นแม่งโคตรยากอ่ะนี่เล่นไป หลายรอบแล้วเนี่ยไม่ผ่านสักทีอ่ะโอ้โห
Where is the truth in this path you claim to
รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
You may answer to the tip of my sword.
ไม่อยาก บอก เลยก่อนอื่นชาร์จมูโซให้เต็มก่อน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว คือเราผ่านด่านได้เว้ยแต่ภารกิจอะไม่ผ่านอ่ะ โอ้ถ้าไม่ผ่านครั้งนี้ก็พอละพอ ไปครับลุยฮ่าฮ่า ทำลายประตูเมือง มันยากตรงไหนรู้ไหมไอ้500 คนภายใน10 นาทีอ่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่มันยากตรงที่ว่า มันต้อง แม่ทัพฝ่ายเราอ่ะมันต้องไม่ตายอ่ะสักคนเดียวอ่ะแม่งโคตรยากเลยอ่ะเล่นระดับ chaos อ่ะโอ้โหนรกแตก ไปไปไปรีบไปรีบไปมาไอตัวนี้อันตรายนะครับเดี๋ยวมันเผาเมืองไม่ได้เลย ไม่ได้เลยอย่าให้มันเร่งเครื่องนะ เอาดิโดนปั๊บปั๊บปั๊บนี่โดนไปเอาสิฮึบ นี่แมวน้อยแห่งกังตั๋งเว้ยบล็อกอ่ะได้เธอโอ้ยดีนะมันแค่ parry <laughs> เกือบไปแล้ว เออเอาเจ้าโอ้โอ้ โอ้ย ช้าก่อนสิช้าก่อนท่านจอมยุทธเรียบร้อย เอาละเอาละ มา ฟาร์มมูโซ โชเข้าไป ขึ้นมาไป แม่ทัพที่อยู่ในป้อมชนแม่งเลยเอาเซมาฮ่าฮ่า มาดิจะทำอะไรจะทำอะไรฮะโอ้ย ยันยืนยัน โอ้เข้าไป นั่นแหละ ฮ่า เฮ้ยเฮ้ยมาโอ้โหมาดันมาดันโดนมาดัน เรียบร้อยนะขอรับ ปัง เอาละไปต่อไอ้ป้อมนี้เดี๋ยวฝ่ายเราก็น่าจะ กำจัดได้เนาะเดี๋ยวเราไปช่วยทางข้างล่างก่อนนะขอรับเนี่ยมันยากตรงนี้แหละ โอ้ต้อง วิ่งทั้งฐานนะเอ้ยวิ่งทั้งฉากเอาติด <laughs> วิ่งทั้งฉากอะโอ้โหเพื่อไปช่วยแม่ทัพอะ แม่ทัพฝ่ายเราอะนะ ไปเลยครับ เฮ้ยกระโดดข้ามไปเลย มาแล้ว
Believe your wits are a match for mine.
มา ดิ เดี๋ยวเก็บมูโซบนหลังม้าก่อน
I have no excuse for
สเต็ปครับสเต็ป
this route.
เอาดิ50ตัวแรกจ้า <laughs> เอาเกิดการประลองนี่เอาหวานหมูเลยฟันแม่งเลยเอาเด็กเกิดการประลองเนี่ย วงแตกยันยืนยัน โดน นั่นแหละสวย ชับๆนี่อาวุธเขียว ไอ้อาวุธเขียว เรียบร้อย ว้า โชะยังไม่หมดเอาเกียร์สี่จ้าขึ้นเกียร์สี่โอ้ตั้งนั่นไงเผาเมืองซะแล้วโอ้โห อันติไฟร้อนแรงโอ้ยโอ้ย <laughs> เอ้ย มันจะทำให้พลังมันจะทำให้พลังชีวิตของเราลดลงนะขอรับ เหลือแค่ 70% เอาละเอ้ยขึ้นมา เอาละได้มาคิง <laughs> มาคิงมาขาวนะขอรับมาของเราปีเต็กเราเต็กเรา ยังไม่ได้ปล่อยคลิปเลย
Now that's
ไปครับไปครับ
inspire us all.
ว่าไงใครวะ จิวยี่
Our target is
เอาเราไปต่อไปต่อ รีบเลยรีบเลยไม่ได้เลยอ่ะ ทางขึ้นนี่ตรงนี้นะขอรับ อ่ะขึ้นไปเลยเย่ เก็บไก่ก่อนไก่ทั้ง ตัว
The time has arrived.
พลังเต็มแล้ว ไปครับ
Ambush units, begin carrying out your orders.
รีบอ่ะ 10 นาทีอ่ะทุกอย่างขึ้นอยู่10 นาที นี่ขึ้นทางนี้ดีกว่าอุ้ยแม่ทัพมันโผล่มา เฮ้ยมาเล่นเครื่องก้อนหิน เดี๋ยวดีเดี๋ยวดี เดี๋ยวช้าก่อนเฮ้อ100ตัวแรกมาแล้วจ้า โชเรียบร้อยฮ่าเฮ้ยอ่านมาอ่านมา อ่านมา อ่านกระโดดลงไปเลยเฮ้ยกระโดด <laughs> ไปกดกิ้งตัว <laughs> ไอ้โจเข้าไป มาดิ มา โอ้ยชุลมุนชุลเก นี่
You just wait.
ฮะ หมูโชเต็มแล้ว ใส่เข้าไปเลย เฮ้ยจูโล่งโผล่มาโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยจูโล่งโผล่มาทางตอนใต้ขวาสุดนะครับ โอ้โถอ่ะเล่นตัวนี้ไปก่อนเรียบร้อยปัง เอ้ยแหลมแหลมเฮ้ยแหลมเห็นแหลมมาได้ไงเนี่ย ฮะเอ้ติดน้ำแข็งไปดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
The gods have answered us. We thank you for coming to our aid.
ไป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  รีบไปเลยรีบไปเลยเข้าทางนี้ เก็บไก่ก่อนมันจะไก่หรืออะไร โหนะไก่ทั้งตัวติด
They're even stronger than I
ไปเลยนะครับ ฮึบ เจอร่อง โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหตรงกลาง ตรงกลาง ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหเตียวหุยอยู่อุ้ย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  เฮ้ยหาก่อนเฮ้ย
Enemy reinforcements are approaching from the west.
ไอ้ นี่เฮ้ยหูชาเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีฮะว้าฮ่าฮ่ามาดิก็มาดิ มาดิแดงแล้วนะเว้ยไอ้เตียวหุยเตียวหุย เฮ้ยเกลียดด่านนี้มากเลย อย่า เรียบร้อยเอาดิติดคิติคอเฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ยตัดกำลังไปได้หนึ่ง มาดิ มาดิ
We must not fall short.
มา แดงก็สู้นะจ๊ะแดงก็สู้นะจ๊ะ นะ เฮ้ย โหแม่งเยอะเยอะเยอะมันเยอะมันเยอะ ยัน ยิงยัน โชนี่นี่โดนจึ๊กเรียบร้อยฮะ ว้า ไปไปไป เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เออ ภารกิจที่3ไม่ผ่านโอ้โหไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปเลยดีกว่า แม่งโคตรยากเลย แม่งโคตรยากเลย ไปฮะเตี๋ยจูล่งโน่นอยู่ทางขวาสุดต้องรีบไป ไป เฮ้ย ไอ้องเดี๋ยว <laughs> ได้องแล้วเตียจูลงแห่งเขาเลี้ยงฟางมาดิ มาดิครับ ก็มาดิวัยรุ่น ไม่โดนเอาดิคิติคอคิติคอ คิ ตีคอโอ้โหโดนเว้ยเฮ้ย <laughs> ได้ว่ะได้คิติคอเฮ้ยหัวสิง เดี๋ยว อ่ะได้ละหัวสิงไปละ ฟาร์มก่อน ยังไงเนี่ยไอตัวเนี้ยฮะยังไงยังไง ยังไง เอาให้ตายเฮ้ยเร่งเครื่องเฮ้ยมูโซ ไม่ได้เร่งเครื่องอ่ะเรียบร้อย อ่ะหู นี่อะไรเนี่ยอุ้ยไก่ทั้งตัวโอ้โหเฮ้ยไก่หรือ เนื้อติดกระดูกวะช่างแม่งเถอะ ไป นี่อ่ะมันยากอย่างนี้อ่ะมันยากอย่างนี้อ่ะโอ้โหด่านนี้แม่งทำเวลาโคตรโคตรเลย อ่ะไอ้ป้อมนี้เป็นไรไก่ทั้งตัวนะ ไก่ทั้งตัวนะจ๊ะ เอ้าอยู่ไหนวะอ่ะอยู่นั่นเองอ่ะไก่ทั้งตัวฮ่อฮ่อ เอาเลยเว้ยออกแม่งทางนี้แม่งเลยมา ดิ ไอ้ ชนได้ เอ๊ะฮะบล็อกอ่ะบล็อกอ่ะ บล็อกอ่ะ ไอ้บล็อกอ่ะมันบล็อกอ่ะ เอ้ยนี่ไงเปิดการอย่างนี้ก็เสร็จ เฮ้ยขวาน เดี๋ยวค่อยเก็บ การที่ตัวนี้กัน เรียบร้อยฮ่า ว้า ไปครับไป โอ้โหโอ้ยโดนปัดตกจากหลังมาโอ้ยโอ้โหใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวก่อน เฮ้ยแม่ทัพมาวะ อยู่ตรงนี้ยาวๆเลยแล้วกันมาโอ้โหปะทะคารมฮะฮะฮะปะทะคารมอ่ะอย่านะจะเอาจ้า เอ้ย เฮ้ย โทรเข้าไป น่ะอันแน่300 <laughs> ตัวหัวสิง ได้หัวสิง2 ชิ้นเอาดิพลังสำรองเว้ยพลังก้นบึ้งพลังก้นหีบ จื้อ ขี้ตีข้อไม่ขี้เลยเฮ้อ เลย ไป อยู่นั่นอยู่นั่นเดี๋ยว โจนี่เรียบร้อยฮะ จบหัวชิงเฮ้ยเดี๋ยว ดีแม่งบล็อกได้ อ่ะไป ตัวหุยปราบแล้วกวนอู เฮ้ยไม่น่าจะทันเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว ไอ้ป้อมนี้ยังไงเนี่ยฮะ มาดิ เอ้ยโอ้ยจะกดมูโซ <laughs> ลืมไปมูโซไม่เต็ม นี่แน่นี่ เอาดิมาดิ มาดิ อุ้ยไอ้ฝ่ายแดงนี่ก็เนาะ ชุลโอ้ยจอชุลมุนชุลเกเหลือเกินนะ หลบได้ตัวโหเฮ้ยกินฟรีหลายทีละกินฟรีหลายทีแล้วฮะโชหน้าตีน้ำแข็งจุ๊บๆโอ้โห ปั๊บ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 เอาดิอ้าวเรียบร้อยฮะติดขี้ตีคอไปเซ่เฮ้ย ไปเอ้ยมึงผิดมา อะไรเนี่ย เอ้ยอะไรอะไรโอ้โหมันโถหนึ่งลูกให้มาทำไม เพื่อ ขัดใจจริงๆเลย part เนี่ย แม่งศัตรูเอ้ยฝ่ายเราแม่งไม่มาพังประตูให้เลยเอาเร็วๆคนเดียวก็ได้วะเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วเอ้ยมึงอยู่ไหนวะ โอ้โหจิวยี่โอ้ยจิวยี่ปฏิหาร เอาฟันดิเอาฟันนั่นแหละ มาหัวดูเฮ้ยมาติด มา นี่เร่งเครื่องแม่งเลยเอาสิฮ่าฮ่า ยันเยินยัน โอน นั่นแหละ เฮ้400ตัวฮือทันไม่ดีอ่ะ โดน ฮ่าเร่งเครื่องเหมือนกันเหรอกวนอู เร่งเครื่องเหมือนกันเหรอ เร่งเครื่องเหมือนกันเอาปะทะคารม เอ้ยดันไปเย่ ข้าน้อยต้านไม่เก่งนะบอกไว้ก่อน <laughs> อ่ะได้หัวชิงมาเฮ้ยไก่ทั้งตัว เนี่ยแม่ทัพยังไม่หมด นั่น เรียบร้อยฮ่าฮ่า 500ตัวไม่ผ่าน กำจัดกวนอูได้ไม่ผ่านใช่ไหม นั่นแดงหมดเลยเนี่ยมันอย่างเงี้ยไอ้ด่านเนี่ย ข้าน้อยแล้วปวดจิต เฮ้ยไม่ไหวละ ไปจัดการ เราปีแม่งเลย บังอาจหาว่าข้าเป็นคนทรยศต่อแผ่นดินเหรอฮะ มาหงเบ้งไอ้เจ้าโหโหว้าว ใจเย็นหงเบ้งมา เอาเลย โดน อ่ะอย่างน้อยก็ยังติดขี้ จุยคอ มา อุ้ยอุ้ยจุดโอ้เชอโกนโอ้โหใช่โดนแพ้นี่นี่เร่งเครื่องสวนแม่งเลยเรียบร้อยเอาเลย มา เหลาปี เหลาปี เหลาปีหรือเป่าปีมานี่ยันยืนยัน จอจอนั่นแหละสวยไอ้ขี้ดิขี้ตีข้อได้หนึ่งเร่งเครื่อง เอาสิ โอ้ เฮ้อ อย่า ไปเก็บมูโซ ระหว่างนี้เก็บมูโซ เฮ้ยปะทะคารม ได้อยู่เร่งเครื่องเลยเร่งเครื่องเลย โชว์เรียบร้อยไอ้เล่าปีเฮ้ยบังอาจกล่าวหาว่าข้าเป็นผู้ทรยศเรียบร้อยโอ้ย เล่นไปหลายรอบการจะทำภารกิจให้เสร็จ
Fear the tiger of Jiangdong.
แต่ก็ช่างแม่งเหอะ พอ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 เหนื่อย
Liu Bei, you have not the strength to protect the Han.
เล่าปีเ จ้าไม่มีกำลังพอที่ จะปกป้อง
It is I who will break the ambitions that threaten the land.
ราชวงศ์ฮั่นไว้หรอก ข้านี่แหละ ที่จะทำลายความทะเยอทะยานของแผ่นดินให้หมดสิ้น
The Tiger of Jiangdong is victorious again.
จบแล้วสนามรบที่ 4 ของซุนเกี๋ยนมาดูสถิติกันแดงทั้งตลับเล่นไป 12 นาที ไม่ไหวเลยเล่นหลายรอบ อาวุธก็ไม่ดี มาคิง <laughs> เรียบร้อยไม่มี cutscene เอาละถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าโว้เย่